สวัสดีครับท่านผู้ชม ตามที่พี่น้องได้ทราบแล้วว่า ประ ประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ในวิกฤตทางโลกนั้นได้เกิดภาวะสงครามระหว่าง ประเทศ รัสเซียและประเทศยูเครน ซึ่งสร้างความ เสียหายและก็สร้างความวิตกกังวล ต่อพวกเราชาวโลกทุกคนเป็นอย่างมาก เป็นบทบาทอีกอย่างหนึ่งของ พระศาสนจักรคาทอลิก ที่นำโดยพระสันตะปาปาฟรานซิส ได้ขอร้อง กับประชาชนทั่วโลก เพื่อจะหยุดยั้ง สงครามให้ได้ และเพื่อนำสันติภาพมาสู่ชาวโลกให้จงได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เป็นบทบาทอันหนึ่ง ของสภาบิชอปคาทอลิกแห่งประเทศไทย ที่จะต้องถือโอกาสนี้ สื่อสาร พระประสงค์ของพระสันตะปาปา ให้พี่น้องได้รับทราบกันทั่วหน้า นะครับ ในวันนี้ จึงถือโอกาสนี้ที่จะ ประกาศหรือว่าแถลงการ จากสันตสำนักหรือจากนครรัฐวาติกัน เพื่อแบ่งปันข่าวสารและ จุดยืนของพระศาสนจักรคาทอลิก และความประสงค์ของพระสันตะปาปาฟรานซิสต่อชาวเราที่เป็น ศาสนาจักรคาทอลิกสากลนะครับ สภาบิชอปคาทอลิกแห่งประเทศไทย จึงอยากจะ ได้มานำเรื่องนี้มา เล่าและขอประกาศให้พี่น้องได้ทราบนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมา พระสันตะปาปาฟรานซิสได้ ประกาศ ในหลังจากที่ได้ ภาวนา ทูตสวรรค์แจ้งข่าว เวลาเที่ยงที่นครรัฐวาติกัน ถึง ถึงจุดประสงค์ที่พระองค์ต้องการ ที่จะวอนขอพระเจ้าเพื่อจะ หยุดยั้งสงครามและเพื่อจะนำสันติภาพสู่ชาวโลก ในฐานะที่เป็นผู้นำศาสนาและพวกเราที่เป็นศาสนิกทุกคน จึงมีหน้าที่ประการสำคัญ และหัวใจสำคัญที่สุดของศาสนิกนั้น ก็คือการภาวนา และความเชื่อความไว้ใจ ในพระเจ้า ด้วยเหตุนี้ พระสันตะปาปาฟรานซิส จึงได้มี ลิขิตนะครับหรือว่าจดหมายถึงบรรดาบิชอปหรือว่าผู้นำพระศาสนาจักรคาทอลิกทั่วโลก และพระองค์ก็ได้เพิ่งส่ง สมณลิขิตของพระองค์มายังผู้นำ พระศาสนาจักรทั่วโลกรวมถึงของประเทศไทย เราด้วยนะครับเพื่อจะรณรงค์ในการสวดภาวนาอย่างพร้อมเพรียงกัน ผมจึงขอถือโอกาสนี้ ได้นำ จดหมายซึ่งแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ที่มา อ่านเป็นคำประกาศ และเชิญชวนให้พี่น้องทุกคน ดังต่อไปนี้นะครับ ขออนุญาตได้อ่าน สมณลิขิตจากพระสันตะปาปา สมณลิขิตจากพระสันตะปาปาฟรานซิส ถึงบรรดาบิชอปประมุขพระศาสนาจักร เพื่อการยกถวาย แด่พระฤทัยนิรมล ของพระแม่มารี เจริญพรมายังพี่น้องในสมณภาพ เกือบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาแล้ว ตั้งแต่เกิดสงครามในประเทศยูเครน ซึ่งสร้างความทุกข์ทรมานอย่างใหญ่หลวงทุกวัน ให้กับผู้คน ที่อ่อนล้าอย่างหนัก และถูกคุกคามสันติภาพของโลก ในชั่วโมงที่มืดมิดนี้ พระศาสนาจักรคาทอลิก ได้เรียกร้องอย่างเร่งด่วน ให้อ้อนวอนต่อพระเยซูคริสต์ เจ้าชายแห่งสันติภาพ และเพื่อแสดงความใกล้ชิด กับผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง จากความขัดแย้ง ข้าพเจ้ารู้สึกขอบคุณผู้คนมากมาย ที่ตอบสนองด้วยความเอื้ออาทร ในคำอธิษฐานภาวนา การอดอาหาร และการแสดง กุศลเมตตาจิต ในการตอบสนองต่อคำขอร้องมากมาย จากพระจากรของพระเจ้า ข้าพเจ้าขอมอบ วิธีพิเศษ ในการมอบความไว้วางใจ กับพระแม่มารีพรหมจารี เพื่อบรรดาประชาชาติ ที่เผชิญหน้ากับการทำสงคราม ตามที่ข้าพเจ้าได้ประกาศเมื่อวาน วันอาทิตย์ ที่ผ่านมา หลังจากที่ภาวนา ทูตสวรรค์แจ้งข่าว หรืออันเจลุส ว่า ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม คศ สองพัน ยี่สิบสอง ซึ่งเป็นวันสมโภช ทูตสวรรค์กาเบรียลแจ้งข่าวแด่พระแม่มารี หรือเรียกว่า Annunciation ข้าพเจ้าตั้งใจ ที่จะดำเนินการในพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ในการยกถวาย มนุษยชาติ หรือเรียกว่า Solemn Act of Consecration of Humanity โดยเฉพาะ ประเทศรัสเซีย และประเทศยูเครน แด่ดวงหทัยนิรมลของพระแม่มารี เนื่องจาก นี่เป็นการเหมาะสมที่สุด ที่พวกเราควรปลุกจิตสำนึก ในสันติสุข ด้วยหัวใจ ที่ต้องได้รับการฟื้นฟูใหม่ โดยการวิงวอนขอพระเมตตา ในการให้อภัยจากพระเจ้า บริบทของพิธีกรรมในการยกถวายเช่นนี้จะเกิดขึ้นณภายในมหาวิหารนบุญเปโตร หรือว่าเซนต์ปีเตอร์ นครรัฐวาติกัน เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ตามเวลาในกรุงโรม สำหรับประเทศไทยเป็นเวลา ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ส่วนพิธีกรรมภาวนาเพื่อการยกถวายนั้น จะเกิดขึ้น เวลาประมาณ สิบแปดจุดสามศูนย์ น เวลาณกรุงโรม วงเล็บนะครับ เวลาในประเทศไทย หลังเที่ยงคืนประมาณ ศูนย์จุดสามศูนย์ น พิธีกรรมในการยกถวายนี้ มีขึ้น เพื่อเป็นการ แสดงท่าทีของ พระศาสนาจักรสากล ซึ่งในช่วงเวลา อันน่าเศร้าสลดเช่นนี้ เราจะยกถวาย แด่พระเจ้า ผ่านทางพระมารดาของพระองค์ และมารดาของชาวเรา เสียงร้องแห่งความเจ็บปวดของทุกคน ที่กำลังทนทุกข์ทรมาน และคำร่ำวิงวอน ขอให้ยุติ การใช้ความรุนแรง และเพื่อมอบอนาคตของครอบครัวมนุษย์ของพวกเรา ให้กับพระราชินีแห่งสันติสุข ข้าพเจ้า ขอให้พวกท่านร่วมในพิธีกรรมนี้ โดยเชิญชวนคณะบาทหลวง นักบวชชายหญิง ประชาสัตบุรุษผู้มีจิตศรัทธา มารวมกันที่วัด และสักการะสถาน ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ เพื่อว่า ประชากรศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า จะได้ร้องทูลจากใจจริง ถึงพระแม่มารี มารดาของชาวเรา ข้าพเจ้ากำลังส่งบทภาวนา ของพิธีกรรม ในการยกถวาย ให้กับพวกท่าน เพื่อให้พวกเราทุกคนสามารถ จดจำตลอดทั้งวัน ในความเป็นพี่น้องกัน ข้าพเจ้าขอขอบคุณสำหรับความเอาใจใส่ ที่พวกท่านจะตอบสนองให้กับคำขอร้องนี้ และสำหรับความร่วมมืออย่างพร้อมเพรียงของพวกท่าน ด้วยความรักและปรารถนาดีข้าพเจ้า ขออวยพรให้พวกท่าน และประชาสัตบุรุษที่พวกท่านได้รับมอบหมายให้ดูแลอภิบาลพวกเขา ขอให้พระเยซูคริสต์ ปกป้องคุ้มครองพวกท่าน และขอพระแม่มารี พิทักษ์คุ้มครองพวกท่าน ข้าพเจ้าขอให้ท่าน อธิษฐานภาวนา เผื่อข้าพเจ้าด้วย ในพระดรภาพ ให้ไว้ณมหาวิหารนบุญจร แห่งลาเตลัน วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม คศ สองพันยี่สิบสอง ลงพระปรมาภิไธยนะครับฟรานซิส นี่เป็น สมณลิขิตส่วนพระองค์ ของพระสันตะปาปาฟรานซิส ผู้นำพระศาสนจักรคาทอลิกทั่วโลก ที่ขอร้องให้บรรดาบิชอป หรือประมุข ของเขตศาสนาปกครอง พระศาสนจักรคาทอลิกทั่วโลก พระจักรท้องถิ่นรวมถึงในประเทศไทยด้วย ขอให้ได้ ขอพระองค์ขอร้องนะครับ ให้ร่วมมือร่วมใจในการก้าวเดินไปด้วยกัน และในภาวะที่เกิดภัยพิบัติต่อชาวโลกในความขัดแย้ง ในภาวะที่ มืดครึ้ม ที่โศกเศร้าที่สูญเสีย เช่นนี้ ทำให้เกิดผู้ลี้ภัยณวันนี้ ชาวยูเครนโดยเฉพาะที่ลี้ภัยประมาณเกือบเจ็ดล้านคนแล้ว จากภัยสงครามโดยเฉพาะเด็กสตรีและผู้เฒ่าคนแก่ผู้อาวุโส กำลังทุกข์ยากลำบากมาก เพราะดังนี้ด้วยความไว้ใจด้วยความเชื่อ ในพระเมตตาของพระเจ้า ที่จะอภัยบาปอภัยโทษของพวกเราและพระเจ้าเท่านั้นที่เป็น ราชาเป็นเจ้าชายแห่งสันติสุขสันติภาพสากล จะฟังคำภาวนาของพวกเราในฐานะที่เราเป็น ประชากรศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ด้วยเหตุนี้พระสันตะปาปาฟรานซิสจึง ได้ส่งแบบอย่างนะครับบทภาวนาและพิธีกรรมให้พวกเราด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบทภาวนาที่เป็นพิธีกรรมหรือว่า Act of Consecration แด่พระแม่มารีนั้น จะเป็นบทภาวนาที่มี สองหน้ากระดาษนะครับที่ขนาด เอ โฟร์ ซึ่งมีหลากหลายภาษานะครับแต่ถ้าว่า ภาษาไทยนั้นกำลังที่จะออกมาคงจะถึงจะเสร็จในเย็นนี้หรือในวัน พรุ่งนี้ที่เราจะ สวดภาวนาพร้อมกันนะครับ และขณะเดียวกัน ที่นครรัฐวาติกันนั้นได้เตรียม พิธีกรรมด้วยความจริงแล้วเขาทำเป็นรูปเล่มที่สวยงามนะครับแต่อันนี้ ผมได้เพียงพิมพ์ออกมาลำดับขั้นตอน ที่พิธีกรรมที่ทาง วาติกันได้เตรียมไว้นะครับที่พระสันตะปาฟรานซิสจะเป็นประธานในการภาวนาในวันพรุ่งนี้ ก็จะเริ่มต้นพิธีก็คือการ ขับร้องเพลงเริ่มพิธีนะครับซึ่งของเราก็อาจจะเลือกเพลงที่เหมาะสมเพลงเพื่อวอนขอพระเจ้าด้วยสันติสุข และหลังจากนั้นพระสันตะปาก็จะเริ่มต้นพิธี โดยการทำ เครื่องหมายกางเขนนะครับ และก็ขอเหมือนกับพิธีวัจนพิธีกรรมนั่นเองนะครับ และจะมีบทภาวนา ที่พระสันตะปาจะเริ่มต้นคือบทภาวนาเพื่อขอ สันติภาพ นะครับเป็นบทภาวนาเริ่มต้นหลังจากนั้น ก็จะเป็นวัจนพิธีกรรมก็คือการฟัง บทอ่าน และบทอ่านที่ทางวาติกันได้เลือกนะครับก็คือ บทอ่านที่หนึ่ง จากจดหมายนบุญเปาโล ถึงชาวโกโลสี ที่พูดถึงว่า เราบทที่หนึ่งนะครับ ข้อที่เก้าถึงสิบสี่ จะพูดถึงเกี่ยวว่าเราต้องภาวนาไม่หยุดหย่อน แม้ว่าขณะที่เรากำลังเผชิญกับความมืดความทุกข์ยากต่างๆ เราขอพระเจ้านักบุญเปาโลได้เขียนไว้แม้ในความมืดนั้น เราจะ ไปสู่ความสว่างให้จงได้นะครับอันนี้เป็นบทจดหมายของนักบุญเปาโลที่ เขียนถึงพี่น้องชาวโกโลสีฉะนั้น พรุ่งนี้เราน่าจะฟังบทนี้นะครับบทที่หนึ่งข้อเก้าถึงสิบสี่ และหลังจากนั้น ก็จะมีบทเพลงสดุดีนะครับที่ได้เลือกมาเป็นบทสดุดีที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับที่ทาง วาติกันได้เตรียมไว้ให้ จากนั้นก็จะเป็นพระวจนะของพระเจ้าจากพระวรสาร บันทึกโดยนักบุญลูกา บทที่หนึ่ง ข้อที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบแปด ซึ่งเกี่ยวกับเรื่อง ทูตสวรรค์กาเบรียล ได้มาแจ้งข่าวมาที่นาซาเรตนะครับ แล้วก็ มายังพระแม่มารีที่เป็น คู่หมั้นของโจเซฟนะครับที่เรา คุ้นเคยกับพระวจนะของพระเจ้าเรื่องนี้แล้วพรุ่งนี้หรือว่าวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเป็นวันสมโภช พระแม่ รับสารจากทูตสวรรค์กาเบรียลนะครับ แล้วหลังจากนั้นพระสันตะปาจะแสดงธรรมก็คือเทศนั่นเอง พระองค์ก็จะเทศแหละเราก็จะดูว่าพระองค์จะเทศอย่างไร หลังจากที่ พระองค์ก็เทศเสร็จ ช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญนะครับที่เราน่าจะมาทำก็คือ จะมีการเงียบ เงียบนานเลยนะครับเพื่อที่จะได้ไตร่ตรอง สำรวจมโนธรรม ต่างๆ ทั้งตัวเราเองประชาชาติระดับชาติ ระดับศาสนาจักรระดับโลกซึ่งทางวาติกัน ก็ให้แนวทางนะครับในการที่สำรวจมโนธรรมของเราทั้งส่วนบุคคล ทั้งครอบครัวและระดับ ประเทศชาติระดับโลกก็จะมีการพิจารณาสำรวจความบกพร่อง ของเราเองเพื่อจะได้น้อมรับ สารภาพผิด ต่อพระเจ้านะครับที่ ที่ที่ในหนังสือ วจนะพิธีกรรม ก็จะได้เตรียมให้ไว้หลายหน้าทีเดียวนะครับซึ่งต้นฉบับนั้นเป็นภาษาอิตาเลียนนะครับ และพิธีกรรมใน ในช่วงแรก ก็อ่านพระวาจาพระเจ้าฟังเทศสำรวจมโนธรรมเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเมื่อสำรวจมโนธรรมเสร็จ ทางวาติกันก็แนะนำให้เรา ได้สารภาพบาป สารภาพผิดต่อพระเจ้าซึ่งจะมีผู้นำ ที่จะนำเราสารภาพบาปโดยที่จะร้องบทพระเจ้าทรงเมตตาเถิดนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีบทสารภาพบาป สารภาพที่น้อมรับมากมายทีเดียวที่ได้เตรียมไว้ จากนั้นก็จะเป็นการสวดบทภาวนา ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย นะครับ และ ถ้าเป็นไปได้ ไม่ใช่เป็นไปได้หรอกเพราะว่าเรามีสารภาพบาป แบบรวมแล้วแล้วก็ยังมีสารภาพบาปแบบส่วนตัวด้วยนะครับ ก็ จากนั้นก็จะมีการบทภาวนายกโทษบาป เมื่อจบจากการบทภาวนายกโทษบาปแล้ว คือยกบาปนะบทภาวนายกบาป ก็ จากนั้นก็จะเป็นบทภาวนาสุดท้ายขอบคุณนะครับขอบคุณพระเจ้าที่ทรง เมตตาต่อชาวเรานะครับ และเป็นบทภาวนาที่พระสันตะปาจะจบในพิธีในวันพรุ่งนี้ แล้วก็จะอวยพรปิดพิธีนี่เป็นภาคแรกนะครับซึ่งตามที่ได้เรียนให้ทราบแล้วก็จะจบ อยู่ที่เราจะเริ่มเวลาประเทศไทยก็ประมาณห้าทุ่ม ห้าทุ่มนั่นก็ดึกสำหรับประเทศไทยแต่ที่ นครรัฐวาติกันและที่กรุงโรมนั้นจะเป็นเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ส่วนภาคที่สองเนี่ยเป็นภาคที่สำคัญตามเจตนารมณ์ของพระสันตะปาก็คือ การ ภาวนาร่วมกันเพื่อยกถวายมนุษยชาติ และโดยเฉพาะประเทศรัสเซียและประเทศยูเครน แด่ดวงหทัยนิรมลของพระแม่มารี ซึ่งบทภาวนานี้เป็นบทภาวนาที่งดงามมากนะครับที่ประพันธ์อย่างงดงาม วอนขอด้วยความไว้วางใจก็เชื่อว่า ในช่วงพรุ่งนี้เช้าแหละ พี่น้องประชาสบุรุษไทยของเราก็จะได้รับบทภาวนาที่เป็นภาคภาษาไทยนะครับ ที่ผมอยู่มีอยู่ในมือนั้นก็เป็นภาคภาษาอิตาเลียนก็มีความยาวพอสมควรนะครับ หลังจากที่ เราได้สวดภาวนาบทยกถวายมนุษยชาติและประเทศรัสเซียยูเครนเสร็จ จากนั้นก็จะมี บทเพลงที่ขับร้องโดย นักขับร้องของวาติกันนะครับ และจากนี้ไปก็เป็นการที่จบพิธีแหละ ก็เป็นการปิดพิธี ถ้าเราจะร่วมสวดภาวนาโดยถ่ายทอดสดจากวาติกันก็คงจะอยู่ที่หลังเที่ยงคืนนะครับก็คงจะเริ่ม ที่ในเราสัก พูดง่ายๆว่าวันใหม่ของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนั่นเองก็คือหลังเที่ยงคืน ผมเชื่อว่าทาง สื่อสารสังคมคาทอลิกแห่งประเทศไทย ก็ อาจจะได้นำมานำภาพ ไม่ว่าทาง YouTube หรือทางอะไรมานำเสนอเพื่อเป็นบทสรุปสำหรับพวกเรานะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พระสันตะปาฟรานซิสนั้น ได้ ต้องการมากที่สุดก็คือ การก้าวเดินไปด้วยกันและความเป็นน้ำหนึ่งจิตเดียวกันและต้องการที่จะให้ประชาสัตบุรุษทั่วโลกและศาสนิกทุกคนนะครับรวมทั้งศาสนาอื่นด้วยผู้ที่มีความศรัทธานั้น ได้ร่วมจิตร่วมใจกัน ที่จะก้าวเดินไปด้วยกันเพื่อ สันติภาพของโลกเพราะว่าพระเจ้าได้ประทาน โลกใบนี้ไว้เป็นบ้านร่วมบ้านส่วนรวมของชาวเราทุกคน ฉะนั้นเราต้อง รักษาเอาไว้ให้ลูกหลานเหลนและสืบต่อๆกันไปนะครับนี่เป็น เอ่อเรียกว่าพิธีกรรมอันสง่างามเพื่อจุดประสงค์เดียวเท่านั้นความเชื่อและความไว้วางใจในพระเจ้าที่ชาวเราจะต้อง พึงมีและเป็นการรื้อฟื้นอย่างที่จดสมณลิขิตของพระสาปาได้บอกแล้วเราจำเป็นจะต้อง ฟื้นฟูอันนี้สำคัญมาก ให้ ตัวเราเองนั้นต้องมีจิตสำนึก และฟื้นฟู ตัวเราเองเสียใหม่ โดยที่น้อมรับความบาปความบกพร่องในชีวิตเพื่อนำสันติสุขของพระเจ้ามาสู่ชาวเราทุกคนและสู่ชาวโลก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ